สวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้มาพบเจอกับรายการเราวันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีหนึ่งคู่ก่อนเกมมาฝากครับเป็นทางด้านของฟุตบอลลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับกลางสัปดาห์นะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แห่งเกาะลาลิก้าเลยก็ว่าได้ครับวันนี้พาไปที่สนามของบาร์เซโลนาครับวันนี้ที่บ้านครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนตราหมีอย่างอาร์เตโกมาดริดนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่เจอกันมาด้วยผลงาน head to head นะครับเป็นทางด้านบาร์เซโลนาที่ฟอร์มเด่นกว่านั่นเองนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์ชั่วโมงนี้ครับลูกทีมของซิเมโอเน่ไม่เป็นสองรองใครในลาลิก้าครับโดยเฉพาะ เจ็ด เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะทั้งหมดเลยพร้อมเก็บนะครับ win rate ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาครับลูกทีมของฮันซี่ฟลิกด้วยผลงานช่วงหลังมีสะดุดแพ้บ้างในเกม ยู ซี แอล กับทางด้านเชลซีอย่างที่ทุกคนได้รู้ด้วยผลงานในลีกยังชนะได้อย่างต่อเนื่องแล้วนี้ได้ลงเล่นที่สนามตัวเองด้วยน่าจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นก่อนเกมกระแสคู่นี้เขามองว่าให้ทางด้านของบาร์เซโลนาวันนี้ต้องชนะเป็นอย่างน้อยนะครับส่วนด้านขุมกำลังผู้เล่นความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมไปดูกันหน่อยครับสำหรับตัวบาดเจ็บและก็ตัวที่สามารถลงช่วยทีมได้นั่นเองนะครับสำหรับด้านของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับอย่างบาร์เซโลนาครับวันนี้ไม่มีทางด้านเฟอร์มินโลเปสกับกาบี้เป็นสองแข้งคนสำคัญรวมไปถึงอาโรนาลอาราโฮด้วยที่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านลูกทีมของซิเมโอเน่วันนี้เนี่ยไม่มีสองคนอย่างมาคอสโยเรนเต้แล้วก็โรบินเลอร์นองนะครับเกมรับนั่นเองก็ถือว่าเป็นปัญหาพอสมควรกับเกมรับที่การขาดหายไปของรองกับเกมรับวันนี้ต้องกลับมาใช้งานของด้านของคิมิเนสที่เป็นสำรองและพร้อมที่จะยึดเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับส่วน line up ทั้งคู่ครับไปดูกันหน่อยครับสำหรับด้านของบาร์เซโลนาครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนำโดยด้านจวนกาเซียครับแผง back four นี้เป็นทางด้านของบาเร่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช้ชูสกุนเด้นี่ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนใช้ทางด้านของคูบาซี่จับคู่ทางด้านของเอริกกาเซียครับตรงกลางสองคนครับนำทัพโดยทางด้านของเปรดี้นะครับแฟรงกี้เดยองสามตัวรุกมีทางด้านซ้ายเป็นราฟินยาฝั่งขวาเป็นรามินยามาลนี่ครับตัวรุกตรงกลางใช้โดนิโอโมและหน้าเป้าใช้โรเบิร์ตเรวันดอฟสกี้ครับขยับดูลูกทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่ครับ สี่ สี่ สอง เลมอนครับวันนี้ผู้รักษาประตูยังใช้ยานโอบลักเป้าเสาเหมือนเดิมแผง back four ฝั่งซ้ายเป็นรูแกรี่ฝั่งขวาเป็นโมรีน่าครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสองขั้นนะครับเป็นทางด้านของคิมิเนสจับคู่ทางด้านฮักโก้นะครับสี่คนตรงกลางครับวันนี้อัดไปถึงสี่คนฝั่งซ้ายเป็นกอนซาเรสฝั่งขวาใช้ซิเมโอเน่ครับตรงกลางสองคนใช้โกเก้จับคู่ทางด้านบาริออสและหน้าคู่นี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับเป็นทางด้านของใบหน้าครับจับคู่ทางด้านซูเรียนอาวาเรสนั่นเองนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าโอ้โหทั้งแฟนบาร์ซ่าแฟนมาดริดตั้งตารอคอยค่ำคืนนี้กันมากนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ค่ำคืนนี้เลยก็ว่าได้นี่ครับชอบตรงไหนเชียร์ตรงไหนอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วเจอกันในคู่หน้าครับสำหรับในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ตะการต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ